สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสอนตัดผมฟรีนะวันนี้นะครับผมช่างใหญ่นะครับจะมาสอนตัดผมทรงนะครับ ทุยนะครับ ทุยนะครับเป็นลูกผสมนะ มามาดูเลยครับเนี่ยลูกค้านะครับได้รับเกียรติจากคุณเบ้นท์นะครับตลิ่งชันนะ แล้วก็จะมาเป็นนางแบบให้กับเพื่อนๆได้ชมกันนะส่วนข้างหน้าช่างใหญ่จะตัดปัดนะครับตัดปัดนะ เราเป็นช่างเราตัดตรงไหนก่อนก็ได้นะ มาดูใกล้ๆ นะผมจะเริ่มตัดข้างหน้าก่อนนะ ลูกค้าลูกค้าเสยนะที่ลูกค้าเสยก็ต้องคือต้องเสยไปอย่างนี้ใช่ไหม ทีเนี้ยแต่ว่าช่างใหญ่จะหวีปัดจะจะหวีมาตัดปัดนะ ก็ตั้งแต่นะครับ แบ่งเป็นรูปนะครับ พอช่างใหญ่จะแสกประมาณสัก กลางคิ้วด้านขวานะแล้วจะหวีกรีดมานะครับมาถึงแค่ หางคิ้วนะ นะครับแล้วก็ ตัดนะครับตัด ประมาณสัก ต่ำกว่าคิ้วประมาณสักเซนหนึ่งนะ ถ้าอย่าตัดเลย ตัดเลย นะครับ เสร็จแล้วนะช่างใหญ่ก็ จะยกขึ้นมานะครับ ช่างใหญ่ก็หวีนะครับตั้งนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับแล้วก็ยกนะครับ เห็นใกล้ลายช่างใหญ่ก็ตัดออก พอแล้ว ก็จะผมก็จะไล่ระดับ เราบอกยกกระบังได้ มันจะจะบังจะได้ขึ้นไง ถ้ายาวมากกระบังก็ไม่ขึ้นนะ มามาดูข้างๆ ที่ช่างใหญ่จะยกตัดนะครับ นะครับยกตัดเก้าสิบองศานะรอบหัวนะครับแบบ advance นะ ช่างใหญ่จะให้นะครับความยาว ความยาวด้านข้างนะให้เหลืออยู่แค่นะครับต่ำกว่าติ่งหูเซนหนึ่งนะ ส่วนข้างหลังช่างใหญ่จะเอาออกนะครับสองนิ้วเลย จะยกทุยขึ้นไปที่ระดับกลางใบหูนะครับมา ยกขึ้นเลยครับ ยกขึ้นมานะครับ ยกขึ้นมาเก้าสิบองศานะครับระดับประมาณกลางใบหูนะ เก้าสิบองศานะครับ ถ้าอยากจะตัดซิกแซกเข้าไปเลยนะ ซิกแซกลึกๆนะ ไปเลยครับยกไปเลยนะครับ ยกไปเลยนะครับ สับเข้าไปเลยครับ ยกขึ้นมา ช้อนๆนะครับ มุมกล้องอยู่นี่มุมกล้องอยู่นี่ ยกไปเลย ลึกๆครับ สับลึกๆเข้าไป แล้วก็ปล่อยลงมา ปล่อยลงมานะครับ ข้างล่างครับ ข้างล่างเอาออกเลยตัดไป เอาออกไปสองนิ้ว มาด้านนี้ครับ กดลงมาครับกดลงมาแล้วก็เล็ม ความยาวประมาณนี้ก็พอนะ แล้วก็มาดูนะครับด้านข้าง ด้านข้างก็จะเอาออกนะครับ เอาขึ้นมาอีกนะเอาขึ้นมาเท่านี้นะ ก็ เลือกติ่งหูมาเซตหนึ่งตัดเลยซิกแซก ตัดไป ลากกระหวีแนบๆลงมาหน่อย ตัดเล็มๆนะครับ
แต่สมัยก่อนนะหลวงพ่อคุณยาที่จะดีนะก็ฟังง่ายง่าย
ข้างหน้ามาเชื่อมเลย หวีมาเชื่อมเลยครับข้างหน้า ตัด
ก็ลูกๆเนี่ยก็คือเอ่อคุณจิรายุอะไปอยู่ที่นี่แหละ
มาดูข้างๆนะครับแล้วก็จำไว้ว่าเราต้องเอาความยาวต่ำลงมาจากติ่งหูประมาณสักเซนหนึ่งนะครับ แล้วก็หวีลากลงแนบๆมา แล้วก็ตัด นั่นเอง ข้างหน้าก็หวีเชื่อมมาเลย หวีเชื่อมมา นี่ก็ตัดแบบ advance นั่นเพื่อนนะ
แล้วทีนี้ก็บอกว่า เออช่วยเชียร์ เชียร์สามีเขาอะไปเรียนวัดอะไรใช่ไหม เราก็บอกว่าเราก็บอกว่าอืมที่วัดนี้นะที่ดีก็ชอบ ตอนนี้เป็นอะไรนะแผนกทำความสะอาด
เอานี่นะ
งานหนักนั่น
เช็คดู ซ้ายขวาดึงเท่ากันไหม
งานหนักทีเดียว
ดึงซ้ายดึงขวา โอเค เสร็จแล้วก็เราก็เชื่อม ด้านล่างเลยครับลากมาศูนย์องศาเลยนะ ขอเก็บเก็บขนแมวออกนิดเดียว
ว่า เมษา เมษาที่
ขนแมวนิดเดียว
ชอบเคยเคยฟังพูด นะเขาบอกว่า แม่มันมี ยายก็ร้องไห้
แค่นี้
ไอ้นู่นก็น่าจะพูดถึง เกาะมาเนี่ยนะเดี๋ยวถึงเวลามันจะขึ้นแท็กซี่ไปโปะ
ทีนี้เราก็แบ่งผมนะครับอยู่นี่กล้อง
ทุกวันนี้แท็กซี่
สี่เหลี่ยมผืนผ้าข้างบนเลย
อืม
นะครับใหญ่ๆเลย
อืม
สี่เหลี่ยมผืนผ้าขึ้นมา โน้มไปข้างหน้านิดนึง แล้วก็ตัดปลายออก
รู้สึกที่นี่เขามีทำแล้วแต่
ตัดซิกแซกนะ ครับ ข้างหลังครับ
เออฉันรู้สึกว่าเขามีเปิดสอนและทำทำนวด
ลากมา ตรงกลางครับ center ยกขึ้นมา
ช่วงนี้
โน้มครับโน้มไปข้างหน้าหน่อยนะแล้วก็ตัดไปปลายนิดเดียว ตัวนี้จะสั้นนะจะทิ้งทุยนะครับจะทิ้งทุยนะ
อืม อืมมีแค่ขั้นก่อน โหนี่ก็
พอนะครับ เสร็จแล้วเราก็
สวัสดีค่ะหมอ
นะครับ
แต่ว่าโทรมากะข้าเจ้าไปอยู่
หน้าไปหูครับ
เจ้าไปหาหมอที่ศิริราช
แนวตั้งเลยครับเก้าสิบองศานะ เล็มเล็มออกนิดนึงนะครับไม่มีก็ข้าม
บ่ใจนะไม่ใช่โควิด
ครับหลังไปหูครับ
<laughs> มาต้องกลัว
ช่อที่สองช่างใหญ่จะแบ่งใหญ่เลยนะนะครับ นะครับหลังไปหูนะครับ ช่อที่สองช่างใหญ่จะแบ่งผมตัดทั้งหมดหก
หมอหมอก็มาตรวจแต่ว่าพอไปก็มาได้อะเนาะกลัวกลัวว่าบ่มีคิวแต่ว่าต้องรอบคอบเนี่ยป้องกันอย่างดีโรงพยาบาลเนี่ยนะ
หกแถวแนวตั้งนะครับ ตัดแนวนอนแล้วก็ เช็คแนวตั้ง นะครับ
เพราะคนมันนักอะเนาะ
นะครับ
นี่อย่างอะโทรมาอย่าง
ช่อที่สาม ใหญ่เลยครับ
โอเค
ขนแมวนิดเดียว นะครับเอา ช่อที่สี่
เออใช่
ช่างใหญ่แบ่งกีบส้มนะแต่กีบส้มใหญ่ๆเลย
เออ
ตัด
เออ
ช่อที่ห้า
อืมอืม อืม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 เดี๋ยววันวันพฤหัสนี้จะก่อน
ช่อที่หกสุดท้าย
เออโอเคโอเคได้
ท้ายสุด
หันโทรมาเรื่อยเออก็เจ้าบอกว่าติดอยู่ที่โรงพยาบาล ไปมาได้
พอแล้ว
วันนั้นเนี่ยข้าเจ้าแบบคิดว่าไม่อยู่แล้วโทร
เดี๋ยวไดยกกระบังนะครับแล้วก็ เป่าแห้งไว้
แม่หญิงบอกว่าหมุนไปจ้ะนะ
ก็นะครับ
ฉันก็จำได้
นักรักต้องมีบาดแผลบ้างนะ
น้องสาวบอกว่าวันเสาร์
นี่ก็คือ เบื้องหลังครับ
พี่ทำไมไม่ตัด
เมื่อวานนะครับเฉียว มันเฉียวกันไกลเฉียวนะ
ไม่วันเสาร์
วันนี้โดนอีกสองแผลครับ
ฉันบอกว่าวันเสาร์เขาไม่
ครับก็หนึ่งหัวครับแต่สองแผล
ไม่วันเสาร์
เจ็บปวด
แล้วก็ต้องขับ
ทำไมเป็นล่ะ
พอขับมาถึงปุ๊บเขาก็
ก็กรรไกรมันเฉียวไงมัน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 คมมาก
เขาก็เข้าไปซอยผมดำที่วัดอะไร
ประมาทไม่ได้ครับเผลอไม่ได้เลย
แล้ว
กินเลือดอย่างเดียวเลย
แล้วก็มีกำหนด
นะครับให้ดูนะครับให้เพื่อนดูว่า ช่างใหญ่นะครับแม้จะ
ทำไง
กรรไกรหนีบมือยังไงก็ต้องตัดต่อนะ
มาแล้วก็ขับ
ให้มีคนอื่นไปทำงานแทนก็ไม่ได้นะ
รอสองชั่วโมงนะเพราะว่าเขา
ครับ นะครับช่างตัดผมเป็นอาชีพที่มีกรรมนะ
กำหนดแน่น
ต้อง
พอสองชั่วโมงเสร็จ
ทำงานด้วยตัวเอง
เข้าที่ไหน
ห้ามให้คนอื่นทำงานแทนนะ
บอกเดี๋ยว ตัดเดี๋ยวตัดตรงนี้แล้วเราก็
นะครับ
มันต้องทำต่อให้สวยไง
ผ่านโรงพยาบาล
ต้องทำต่อให้สวยหญิงลูกค้าก็คาดหวังไว้สูง
เรียกมอเตอร์ไซค์ นั่งสองคนมา ขับมอเตอร์ไซค์
อ่ะมาดูต่อเลยนะครับ ช่างใหญ่ขึ้นทรงไว้เรียบร้อยทีนี้ช่างใหญ่จะมาลงเทคนิคทำให้มันบางนะ
เนี่ยนั่งอยู่หน้าสองคน
ทำยังไงให้มันบางครับ
เราก็นึกว่ามันใกล้ๆแบบนี้พอผ่านมาโอ้ไปถึงไอกันเลย
ก็ ช่างใหญ่จะลงเทคนิคนะ
แม่งจับชีวิตมาทิ้ง
เดี๋ยวเอาเก้าอี้ตัวนึงเด้อ เดี๋ยวนั่งล่ะ หงายท้องนะ นะครับมาดูนะ แล้วก็มาแต่งดูดูรายละเอียดตรงไหนไม่ หลอมแหลมหลอมแหลมแล้วก็แต่ง ช่างใหญ่เปลี่ยนกรรไกรนะ ขนาดหกนิ้วนะ นะครับตรงนี้ก็หนาไปใช่ไหม หนาไปช่างใหญ่ก็จะ half scissor ลงนะ นะครับเฉพาะจุดนะ นะครับตรงไหนหนาครับ ตรงนี้หนาก็จับ back scissor นะ นะครับ
ที่เขาที่เขาคบกันอ่ะผู้หญิงกับผู้ชาย
นะครับ back scissor
เขาก็ดูจากอันนี้ใช่ไหมว่าไป ขอเป็นเพื่อนอย่างนี้ใช่
back scissor ละ
ที่ไม่คือที่เขาเกิดคดีกันน่ะที่ว่าหึงหวงหรืออะไรพวกนี้หรือหลอกลวงใช่ปะ ไม่รู้คุณแต่
back scissor นะ
แต่มีฝรั่งมาขอเป็นเพื่อนเยอะแต่ว่าไม่สนใจ
ช่างใหญ่จะทำใบนะครับเนื่องจากจะตัดอีก
ไม่มอง
จะตัดอีกสองหัวนะ จับ back scissor นะ
หน้าเหมือนพ่อ
นะครับทำให้ผมมันปลายมันบางผิวนะ ตรงนี้หนาแน่นไปหน่อยใช่ไหมหนาแน่นไปหน่อยครับ spin cut ตรงไหนหนาแน่นตรงนี้หนาแน่นใช่ไหม spin cut นะ เฉพาะจุดนะเพื่อนนะ นะครับ นะครับ half scissor ลงไป นะครับ back scissor ไปด้วย ทำทำทั้งหมดนะครับสามเทคนิคนะ นะครับมันก็จะต่ำกว่าติ่งหูนะครับลงมาเซนหนึ่งนะ ตามที่เราคิดไว้นะ เราจะตัดเตือนที่เราคิดนะเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนไปอีก back scissor ตรงนี้หัวลูกค้าผมบางนะและแบนนะ ตัวนี้ครับมันเรื่องธรรมดาเดี๋ยวเรามายกใดยกทุยขึ้นมานะครับ จับ back scissor ไป อืม half scissor ไป Spin cut เฉพาะตรงไหนที่มีมีความหนาแน่นตรงนี้หนาใช่ไหม หยิบมา บิดแล้วก็ตัด นะครับ ไหนหนา ไหนหนาอีก ที่หนาใช่ไหม บิดมา บิดมา แบ็ค จับแบ็คอีก ดูข้างหน้า ข้างหน้าก็ stroke cut มา เดี๋ยวได้เสร็จเดี๋ยวช่างใหญ่ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะ จะได้ยกกระบังนะครับ เดี๋ยวช่างใหญ่แต่งทรงให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะหลังจากไดเสร็จแล้วนะครับ ก็มาตรวจว่าตรงไหนที่มันมีความหนานะครับ
อืม
มาดูทางหน้า ข้างหน้าหนาแล้วก็ stroke cut ลงไปหน่อย นิดเดียวนะไม่ต้องเยอะครับ เพื่อให้บางผิวนะครับไดยกโคนขึ้นมาหน่อย ลูกค้าเสยก็เสยไปเลยหลังบ้าน เสยๆโกยๆไป นะครับ ข้างหลังก็ half scissor ลงหน่อย นะครับเฉพาะ หนาหน่อยใช่ไหมตรงนี้ half scissor มาหน่อย
หมุนเลย ข้างในกายก็จะ การก็จะ ร้อนมากเลย
โกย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 ไปหลังบ้าน เนื้อหนาหน่อย half scissor ลงไปหน่อย ใส่ใส่สเปรย์ได้ไหมครับสเปรย์น้ำมันแว็ก
ใส่ค่ะ
ใส่ทุกอย่างเลยแล้วกัน
อ่า
โอเค
เจ๋งเจ๋งอยู่ตัว
อยู่ตัวจะได้อยู่ทั้งถึงตลิ่งชันเลย
อยู่ถึงตลิ่งชัน
ตลิ่งชันไปเลย
ไม่ใช่อยู่อาทิตย์นึงเหรอ
เอาที่นึงเลยเหรอ
เวลาทำแล้วก็ใส่ไปไปเมืองนอกก็อยู่ทั้งอาทิตย์ไม่ต้องไปแตะมัน
ครับก็ผมใส่เอา pomade ใส่นิดนึงนะ
ใส่อะไรเนี่ย
ใส่น้ำมันครับเป็นแบ็ค ใส่ให้เงาให้หอมเฉย
อ๋อเหรอ
ครับยิ่งใส่ก็ยิ่งหอมนะครับ นะครับแล้ว
ไม่ต้องการหอมต้องการสวย
ขวดเท่าไหร่อ่ะ
ครับแล้วก็ขย้ำนะครับ
ต้องการสวยไม่ต้องการหอม
อืม ขายป่ะ
ขายก็มีขายครับ
เออเดี๋ยวซื้อขวดมา
ครับครับเป็นกระเป็นกระปุกครับสองร้อยแปดสิบ
ขวดเท่าไหร่ เหรอ
ครับอันนี้ครับขย้ำขย้ำนะ
เอาไหมล่ะ
นะครับขย้ำแล้วก็เสยๆมาหลังบ้านนะ
อืม
ครับ
เฮ้ยฉันไม่เอาหรอกเพราะว่าฉันทำผมเป็นฉันไม่ต้อง
เสยๆมา
อ๋อเสยๆแล้วมา
ใช้พวก
ขย้ำขย้ำ
ไว้หลังบ้านเหรอ
แล้วเสยมาไล่หลังบ้าน
เดี๋ยวเราจะทำตามบ้าง
ครับ <laughs> แล้วก็ฉีดสเปรย์นะครับสเปรย์สเปรย์มาดิ
อ่า
เอาเอาแข็งไปเลยไหมหรือเอาแค่อยู่ครับ
ร้านนี้ไม่มีมิเชล
มีเชียร์ไม่มี
ไม่มีของมิเชล
มีแต่เบอริน่ากับดีแคส
แหมเธอโลเทคแล้วเกิดอะไร
ก็เห็น
กินเถอะ
มันก็ไม่ต้องใช้ของเอง
เอาแข็งแล้วกันจะได้อยู่สตาร์ท
ครับครับ
เปย์ก็แข็ง
ผมฉีดสเปรย์ให้สองรอบนะมีสเปรย์แข็งด้วย
อืมเออเอาสเปรย์แข็ง
ข้างหลังสวยๆอะเบน เดี๋ยวจะให้เขาดูข้างหลังด้วย
Thank you เดี๋ยวกินได้อิ่มๆไปแล้วกัน
ไม่ยิมจะเอาไป
อ่ะช่างใหญ่ใช้ ดีแคสนะครับ up to you นะครับ ฉีดนะหลับตาครับ ก็จะสตาร์ทไปถึงตลิ่งชันเลยนะ วันนี้ขอขอบคุณนะครับคุณ เบนซ์นะครับ ก็ชื่อก็รู้แล้วว่านะครับมั่งคั่งนะ ครับรถยุโรปนะครับ ก็ขอให้รวยๆยิ่งๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคุณเบนซ์ก็ขอใหุ้
สาธ
เดินทางกลับบ้านปลอดภัยก็อย่าลืมซอยแล้วกัน
ค่ะขอบคุณค่ะ
นะครับวันนี้นะครับ พี่ พี่
ที่สุด
พี่สุนะครับตลิ่งชันไปถ่ายดิถ่ายดิ
ถ่ายเขาเถอะเออ
เนี่ยครับขับรถพาหลงนะครับอ้อมเลยซอยไปอีก แต่ครั้งหน้าก็หวังว่าคงไม่เลย
แหม ไม่คิดจะประจานหรือไง
เปล่าไม่ประจานก็สนุกสนุกกันสนุกกันนะ สนุกสนุกนะครับ
โอ้ยไม่ไม่หลงหรอกแหมแค่ห้าสิบสองฉันจะบอกให้เข้ามาทางสะพานควายอย่ามาทางที่เธอบอก
<laughs> มันไกลไปสะบันควาย <laughs> มันอ้อมมันอ้อม
เหรอเอาถ้าเราอยู่บ้านทางนี้มาทางนี้เหรอ
ใช่ครับ ครับต้องมาเนี่ยจะไหวดี
อืม
นะครับโอเคครับประมาณนี้
โอ้ยเบนถ้าตอนนี้ที่ใหญ่เห็นผมแกนะตาร้อนเผาเลยอะ
โอ้ยเขาไม่สนหรอก
<laughs> ตอนนี้ก็ขย้ำขย้ำขึ้นมาหน่อยอย่าให้มันยุบตัวนะ
อืม
เออผมฉันหวีอะไรมันแบบหวีเยอะๆหวีเยอะๆใช่ไหม เขาใส่ด้วยมือด้วยใส่ได้ซอยผม
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เจอมันก็โชว์มันไง
ไม่ถึงว่า
มานี้มานี้
แล้ว
ขย้ำขย้ำให้มันโดนสเปรย์หน่อยนะครับฉีด
เวลาอยู่ในมือใช่ไหม
ใช่ครับ
จับในมือแล้วก็ย่ำขึ้นมา
ขย้ำขึ้นมาครับฉีดใส่มือเนี่ยขย้ำให้มัน มันก็จะซึมเข้าไปในเส้นผมนะครับ
อืมมันจะได้อยู่
ง่ายๆ แล้วก็ใช้สเปรย์ความขอไปครับใช้ ความร้อนนะครับเปิดความร้อนเต็มที่นะเปิดลมแค่ครึ่งเดียว
อืม อืม
ล็อกครับล็อกความร้อน ล็อกร้อนด้วยความร้อน
อ๋อพรุ่งนี้ นะทำเพื่อต่อที่เสร็จเลยนะ
วันนี้ก็ขอให้นะครับทุกท่านเก่งๆสวยๆนะช่วยช่างใหญ่กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะกด subscribe วันนี้ก็ขอให้ทุกคนตัดผมนะครับพัฒนาฝีมือไปเรื่อยนะ ก็แบ่งปันนะครับเป็นวิทยาทานเป็นธรรมทานนะ นะครับให้ด้วยความเสน่หาก็นะครับคอมเมนต์นะครับอวยพรสุขภาพร่างกายคุณลูกค้าให้ดีๆนะแล้วก็ขอให้ทุกคนร่ำรวยร่ำรวยนะครับวันนี้ก็อย่าลืมไปหาหน้ากากนะครับ หน้ากากอนามัยนะป้องกันฝุ่นด้วยป้องกันโควิด
อืม
สิบเก้าด้วย สิบเก้า นะแล้วก็ มันจะติดกันด้วยการสัมผัสนะเพราะฉะนั้นก็ควรจะหาเจลมาล้างมือด้วยผ้าหน้ากากก็ได้ระดับหนึ่งใช่ไหมวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย
สาธุขอบคุณ